ดวงความรักชาวราศี ธนู ชาวราศีธนู ตรงฐานดวงชะตาในเรื่องของความรัก ชาวราศีนี้ อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าบ้างานบ้าการ บ้าในเรื่องความมั่นคง บางครั้งบางคราว ก็ลืมในเรื่องของคนใกล้ตัวไปเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูอาจจะมีเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าคิดมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ คบกันแล้ว แต่ระยะทางก็เป็นอุปสรรคนี่ก็มีหรือว่าบางท่านคบกันอยู่แต่ก็ไม่ได้เกิดการลงตัวในเรื่องของความสัมพันธ์กับเสด็จพ่อเสด็จแม่ เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีธนู ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่16ธันวาคม จนถึงวันที่15มกราคมที่รักขาเอาเดี๋ยวเราว่ากันต่อเลยเชียวสำหรับชาวราศีธนูหลายๆท่านกำลังรอความรักกำลังรอคนรักเก่ากลับมา ถามต่อไปว่าอาจารย์เทพ เขาคนนั้นจะกลับมาหรือเปล่ากลับมา โดยละม่อม เพราะฉะนั้นหลายๆครั้งที่ไปแล้วไปไม่รอดนี่ก็มีโดยเฉพาะไอ้พวกหำต่างๆเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีธนูเนี่ย หลายๆครั้งที่ชาวราศีธนูเป็นสายเปย์ ไม่ว่าจะเป็นท่านสุภาพบุรุษ ไม่ว่าจะเป็นท่านสุภาพสตรี ถ้าเขาได้รักใครแล้วเนี่ยแล้วก็อาจารย์บอกเลย มีบ้านให้บ้านมีรถให้รถ แต่หลายๆครั้งที่สิ่งที่กลับมา มันก็ไม่ได้เป็นไปตามความต้องการของชาวราศีธนูเพราะชาวราศีธนูเนี่ยสัญลักษณ์เป็นก็คือคันธนู แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความหมาย มันคือความหมายที่เขาเรียกว่า ราศีแห่งคุณงามความดี ราศีแห่งคุณธรรมต้องบอกว่า 96% เป็นแบบนี้ อีก 4% อาจจะติดคุกติดตารางอยู่นี่ก็ว่าได้ นะว่ากันเช่นนี้เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีธนูท่านใดที่มีความกังวลว่าอาจารย์ ตอนเนี้ย คนรักของหนูเนี่ย เขาแอบคุยกับใครหรือเปล่าอาจารย์ อาจารย์ช่วยแถลงไขหน่อยได้ไหมว่ากำลังคุยกับใครอยู่หรือเปล่าหนูรู้สึกว่าไม่สบายใจเลยเอาเป็นว่าไพ่ขึ้นมา แบบนี้ นะไม่ต้องไปกังวลเพราะฉะนั้นความเข้มแข็งความรู้สึกว่า ความมั่นใจในตัวเองของชาวราศีธนูมีไหมมีแต่เรื่องของความรักก็ไม่เท่าไหร่เอาเป็นว่าค่อนข้างเป็นคนที่ขี้ระแวง แล้วทุกครั้งที่เกิดความระแวงขึ้นมามักไม่ค่อยพลาด มักจะไม่ค่อยพลาดเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูหลายๆท่านที่ผ่านมาหรือขณะนี้ เกรงว่าคนรักจะหายไปเกรงว่าคนรักที่คุยกันอยู่ ปี้หรือไม่ปี้ไม่ทราบได้แต่รู้สึกว่า ทำไมคุยกันแล้วมันไม่เป็นทางเดียวกันหรือบางท่านอาจจะคุยสักพักหนึ่งหายไปเลยนี่ก็มีเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีธนูในช่วงนี้ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง ในเรื่องของเขาเรียกว่าบางท่านอาจจะมองว่าเป็นเรื่องของการไปถึงทางตันของชีวิตก็ว่าได้สำหรับเรื่องของคู่ จำไว้ว่าชาวราศีธนูเป็นคนที่ค่อนข้างง่ายมากเป็นคนที่ไม่วางอำนาจบาดใหญ่แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาวางอำนาจบาดใหญ่นี่คือชาวราศีธนูเพราะฉะนั้นความตรงไปตรงมา ดีที่สุด ชาวราศีธนูเกลียดที่สุดคือความเสแสร้งการไม่ตรงไปตรงมาแล้วชาวราศีนี้มีความเป็นผู้นำเพราะฉะนั้นหลายๆครั้งไม่ต้องสงสัยว่า ไอ้คู่ที่เมียเดินไปข้างหน้าก่อนเนี่ยผัวเดินตามหลังเนี่ยให้สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นคนราศีธนู ไม่ราศีธนูก็ต้องมังกรไม่มังกรก็ต้องเป็น พฤษภ เพราะฉะนั้นมันมีเขาเรียกว่า character ต่างๆในแต่ละราศีนะอันนี้เป็นเพียงคร่าวๆ ท่านใดอยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะนี่เพิ่มเพื่อนตามหน้าจอนี้นะเดี๋ยวอาจารย์จะขึ้นมาให้ดูเป็นซะแบบนี้เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศี ธนูหลายๆท่านยังอยู่ในบรรยากาศที่เขาเรียกว่า ช่วงหย่าร้าง ยังไม่ลงตัว บางท่านอาจจะต่อสู้กันมานานและเสียเงินให้กับทนายความก็เยอะเสียเวลาในเรื่องของการเดินทางนี่ก็แยะเพราะฉะนั้นข้อดีของคำว่า ข้อดีของ ใบสมรสมันเป็นเพียงแค่เรื่องของอะไร ผลประโยชน์ มันไม่ได้บอกว่า เมื่อฉันสมรสกับเธอแล้วแล้วฉันมีใบสมรสเธอกับฉันจะอยู่กันตลอดไปอันนั้นเป็นเรื่องเพ้อเจ้อ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของอะไรเป็นเรื่องของธนาคารมันแน่นดีเงินเดือนเมียเท่าไหร่ 40,000 ผัวเท่าไหร่ ผัว 70,000 โอ้โห มันเกิดการค้ำประกันกันเกิดขึ้นไม่ได้เกี่ยวกับความรัก อย่างใดเลย เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีธนูอาจารย์ไปค้นคว้าในเรื่องของสีที่ถูกโฉลกแล้วนำโชคนำลาภมาให้ชาวราศีธนูเพื่อเอาไปใช้นะบางท่านอาจจะไปฟังอาจารย์ สอนทำอะไรเยอะแยะก็ใครจะเชื่อก็เชื่อไปใครจะเชื่อการดูดวงการพยากรณ์จำไว้ว่า โลกใบนี้ไม่ได้เดินเป็นเส้นตรง มันมีหลายทางมันมีหลายช่องทางเยอะแยะเต็มไปหมดเพราะฉะนั้น บางท่านหรือว่าพวกโค้ชเนี่ยแม่งตัวดีเลยเฮียตัวสร้างภาพเลยบอกเลยฮะต้องทำตัวรวยขับรถรวยๆเพื่อจะได้บอกว่าถ้าก่อนที่ผมจะบอกให้คุณรวยได้ผมต้องรวยก่อนนะแล้วแม่งก็มาโจมตีหมอดูกันแล้วแต่เขาเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์จะพูดหมายความว่าสีที่เป็นมงคลแล้วทำให้เกิดโชคเกิดลาภสีเหลืองอ่อน สีแดงเลือดนกสีน้ำเงินสีม่วงสีเขียวชาวราศีธนูมีหลายสีให้เลือกอันนี้โคตรโชคดี อันนี้โคตรโชคดีที่รักค่ะ ฮะแล้วในเรื่องของดาวประจำชีวิตของชาวราศีธนูก็เป็นดาวมงคลนะดาวพฤหัส ดาวพฤหัสบ่งบอกถึงเรื่องของอะไรความรู้ความสามารถสติปัญญาในเรื่องของอะไร การเป็นนักปราชญ์การเป็นนักกฎหมาย เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูดาวพฤหัสตัวแทนก็คือหมายเลข5หรือว่าเลขอะไรก็ได้ผลรวมแล้วได้5ไม่ว่าจะเป็น2 3ไม่ว่าจะเป็น1 4 4 1 5 0อะไรพวกเนี้ยรวมกันแล้วได้5อันนี้ถือว่าเป็นเลขมงคลสำหรับเราโดยทั้งสิ้น นี่คือความเชื่อนะคนที่ไม่เชื่อก็คือความเชื่อเช่นเดียวกันเพราะเขาเชื่อว่าเขาไม่เชื่อ บนโลกใบนี้ทุกสิ่งทุกอย่างคือความเชื่อโดยทั้งสิ้น นะแล้วก็ต้องเข้าใจว่าโลกใบนี้อย่างที่อาจารย์บอกต้องดูด้วยว่า บทบาทของเราหน้าที่ของเราคืออะไร การจะพูดไปแนวเดียวมันเป็นไปไม่ได้ นะเหมือนอาการเรียกร้องความเท่าเทียมมันมีวิธีมากกว่าหนึ่งอย่างที่ไม่ต้องไปแก้กฎหมายไอ้ปัญญาอ่อนนะเอาว่ากันแบบนี้เพราะฉะนั้นชาวราศีธนูตัวเลขว่าไปแล้วส่วนในเรื่องของ การเดินทางมีไหมชาวราศีธนูถ้าท่านใด วางแผนบางท่านอาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวบางท่านอาจจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว เรื่องของการเดินทางมาแน่ แล้วเดินทางโชคดี ทำไมว่าขนาดนั้นอาจารย์ก็ไพ่อูรานอสหรือว่าไพ่ The World ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นสัญญาณบอกว่า ชาวราศีธนูมีโอกาสสูงมากที่จะต้องเดินทางไกล ไม่ว่าผัวจะเดินทางมาเราจะเดินทางไป มันเกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ เขาสัญญาว่าจะมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วอาจารย์ช่วงพฤศจิกแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นหัวแม่งเลย เดือนนี้จะได้ขึ้นเสาลงเรือนกันแล้วเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูที่โสดอยู่ ชาวราศีเนี้ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสร้างสร้างสร้าง แล้วสร้างไว้ให้ใครสร้างไว้คนที่เขารักเป็นแบบนี้ ส่วนท่านใดที่ รู้สึกว่าเรื่องการเงินการทองมันติดมันขัด แล้วมันมีผลกระทบโยงไปถึงเรื่องของความรักด้วยอันนี้ก็ขอให้ระวังเพราะอะไรไพ่8ดาบขึ้นมา8ถ้วยขึ้นมาไม่ดีเท่าไหร่ สำหรับเรื่องของการแก้ไข อาจารย์ไม่ได้เป็นหมอผีนะ อาจารย์เป็นหมอดู ไม่สามารถที่จะนั่งภาวนาแล้วก็สวดมนต์หีหมอยหีหมอยหีหมอย ฮะ แล้วก็ ไม่เกิน7วันผัวหนูจะกลับมาหาหนูถึงหน้าประตูแล้วเคาะอยู่3ก๊อก ช่วง 9:11 น.อันนี้โคตรแม่นถ้าทำอย่างนี้ได้อาจารย์บอกหมอดูคนนั้นโคตรพ่อโคตรแม่มัน คำว่าแม่นคำว่าแม่นคือต้องเป๊ะ นะต้องเป๊ะทีละขาอ่ะว่ากันแบบนี้เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีธนูเรื่องการเดินทางเกิดขึ้นแน่แล้วชาวราศีนี้ อาจจะมีในเรื่องข่าวดี อาจจะมีในเรื่องของข่าวดีหมายความว่ายังไงบางท่าน อาจจะอยากมีลูก มีคนสืบสกุลมีคนสืบสายเลือดแล้วสุขภาพเรา มันก็ไม่ได้เป็นไปดั่งที่คิดเพราะที่ผ่านมาหนูยอมรับว่าหนูเมื่อยขาชิบหายอาจารย์เพราะหนูอยากมีลูก ในช่วง30วันนี้ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่30พฤศจิกายนนี้ ขอให้ชาวราศีธนูยองยองซอย หรือไม่ก็ซอยเตียงสุดเอาให้เตียงแม่งพังไปเลย นะจะได้ลูกทันทีที่รักขา เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีธนูอัญมณีบอกอีกอย่างหนึ่งมีเคล็ดลับต่างๆที่มันจะมาเสริมให้เรา เป็นคนที่ดูดีขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้นอัญมณีก็ส่วนหนึ่ง นะ ถ้าเรามองเห็นภาพไม่ชัด สิ่งที่เราสวมอยู่ หรือว่า ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มันใส่ในเรื่องของแพ็กเกจจิ้งสวยๆอันนี้มีความสำคัญเพราะฉะนั้นเรื่องของอัญมณีแห่งโชคลาภของชาวราศีธนูก็คือนิล ทับทิมแดง เพชร บุษราคำไพฑูรย์ เทคอย อันนี้ได้อาชาวราศีธนูค่อนข้างโชคดีเพราะว่ามีตัวเลือกค่อนข้างมากแล้วอาจารย์บอกอีกอย่างหนึ่งท่านใด ชาวราศีธนูบางท่านอาจจะเพิ่งอกหักมาหมาดๆเนี่ยไพ่แปดดาบสามารถ บอกแบบนี้ได้ไพ่ใบนี้ก็เช่นเดียวกัน เกิดความรู้สึกไม่ดีหรืออาจจะหมายความว่าชาวราศีธนูกำลังตัดสินใจบางอย่างที่จะ เดินจากออกไปอยากจะไปหาชีวิตใหม่ในโลกใบเดิม8ถ้วยแต่ไม่ได้หมายความว่าเมื่อฉันเลิกกับผัวเก่าแล้วผัวใหม่จะดีกว่าเสมอไปไม่นะ มีบางท่านเลิกกับผัวเก่า นะไปเจอผัวใหม่เหี้ยกว่าเดิมอีกมันเหี้ยกว่าเดิมอาจารย์เอาตรงๆนะแม่งทั้งตบทั้งตีแล้วแม่งไถตังค์ด้วย อันนี้ก็มีเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปถึงในเรื่อง ของ character หรือว่าสันดาน สิ่งเหล่านี้จะออกมาก็ต่อเมื่อเราสนิทสนมกันจนแบบที่เขาเรียกว่าเนื้อแนบเนื้อ หมายความว่าเกิดการลึกซึ้งจนแบบนิสัยออกมาจะตดจะเลยจะเยี่ยวจะขี้รู้หมด แล้วสันดานดิบเหล่านั้นจะเริ่มออกมาแล้วยิ่งเป็นเรื่องของความโมโหคราวนี้มันจะชัดเจนมาก ความขี้งกความตนีขี้เหนียวมันจะเริ่มออกมาเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูอาจจะรู้สึกว่า ฉันอาจจะต้องไปหาสิ่งใหม่แล้วสิ่งนั้นควรจะเป็นสิ่งที่ดีกว่า ถ้าไม่มั่นใจอาจารย์ตอนนี้สามเลยที่เข้ามานะเพราะชาวราศีธนูถึงน่าจะแป้นน่าจะดำน่าจะอะไรก็แล้วแต่แต่ชาวราศีธนูเป็นราศีที่มี ทั้งเรื่องของยานวิเศษนะมีทั้งเรื่องของมหาเสน่ห์บางท่านติดต่อกับโลกวิญญาณได้นี่ก็มี เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อโดยทั้งสิ้น นะเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีธนูในเรื่องของ ญาณหยั่งรู้ค่อนข้างแม่นยำก็จริงแต่หลายๆครั้งก็มีการพลาดเอาเป็นว่าถ้าไม่มั่นใจจะทำไงโทรหาหมอดู อาจารย์บอกเลยว่าบางท่าน โดนเป็นล้านนะ แค่ข้อความง่ายๆนะคุณสวยที่สุดนะคุณเหมือนราชินีของฉันเลยและตอนนี้ฉัน ทำงานอยู่ที่ นู่นที่นี่เป็นทหารมันโดนหลอกกันมาเยอะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์กำลังจะบอกหมายความว่าถ้าไม่มั่นใจ อาจารย์ดูดวงไม่ถึง 5,000 นะไม่ถึงพันด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ดูก่อนดีกว่าเพราะอะไร หลายๆท่านโดนไป2 ล้านแล้วอาจารย์ช่วยดูให้หนูหน่อยหนูจะได้ตังค์คืนไหมแล้วหนูเคยเจอหน้าเขายังเจอแล้วเป็นรูป <laughs> เป็นรูปแล้ว video call ดำๆ เพราะนั้นชาวราศีธนูในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการทองบางท่านอาจจะไปติดบ่วงในเรื่องของอะไร เรื่องของผลประโยชน์นะ เป็นแฟนกันก็จริงค้ำประกันกันไปค้ำประกันกันมาสุดท้ายแล้วพอเลิกกันแล้วมันก็ไปต่อไม่ได้สิ่งนี้สำคัญมากๆนะเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีธนู บางท่านรอคนรักเก่ากลับมาจะมาหรือเปล่าอาจารย์บอกไปแล้วว่า มีความเป็นไปได้มากที่เขาจะกลับมาสำหรับชาวราศีธนูเรื่องของสุขภาพให้ระวังเรื่องของอะไร ให้ระวังเรื่องของปอดเรื่องของกล้ามเนื้อเรื่องของอะไรพวกนี้ หรืออาจจะเป็นเรื่องของภูมิแพ้หอบหืด แล้วมันใกล้หน้าหนาวเต็มที มันเข้าและช่วงปลายฝนต้นหนาวก็คือช่วงปลายเดือนตุลาหลายหลายท่าน กำลังวางแผนว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยอาจารย์ หนูจะซีดอุ้ยแม่งตลอดเลยช่วงหน้าหนาวเนี่ยหนูจะจัดเจ้ายาเลยเพราะที่ผ่านมาหนูเลิกกับผัวมา7 ปี เอาว่ากันเช่นนี้เอาเป็นว่าอาจารย์จะสอนอีกสักเรื่องหนึ่งสำหรับ การอยู่นะหรือว่าการที่เราจะเจอใครสักคนหนึ่ง เราเป็นแบบไหนเราก็จะดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามาเราเป็นคนไม่ดี มันก็มักจะดึงดูดคนเหล่านั้นถ้าเราค้ายาเราก็คงจะคบค้าสมาคมกับคนที่ทำแบบนั้นส่วนเรื่องของคู่ character สำคัญ ภาพลักษณ์สำคัญ อย่ามีแนวคิดว่าเอ้ยสบายสบายจักรแล้ไม่ต้องทาก็ได้ กางเกงในไม่ต้องซักก็ได้หนูเชื่อมันหนูหอม อะไรพวกนี้เป็นเรื่องอะไรที่ควรเอาใจใส่อย่างยิ่ง เพราะนั้นมันมีบางคอมเมนต์ที่ถามว่าอาจารย์มี คอมเมนต์ว่าอาจารย์ ที่อาจารย์บอกว่าแต่งตัวดีๆอ่ะหนูไม่มีตังค์ไปซื้อของแบรนด์เนมไม่ได้บอกว่าให้ไปซื้อของแบรนด์เนม แต่บอกว่าให้แต่งตัวดูกาลเทศะแล้วก็ดูด้วยว่าในหุ่นน่ะมันดูดีชิบหายเลยเพราะหุ่นมึงอ่ะมันเกือบ100 โลแต่ในหุ่นเนี่ยประมาณสัก56 กิโล แล้วถามว่าไอ้หุ่นกับไอ้ตัวเราเนี่ยมันควรจะใส่เสื้อแบบไหนที่มันเข้ากับเรา อย่างอาจารย์เนี่ยถามว่าอาจารย์ใช้เสื้อผ้าแบรนด์เนมหรือเปล่า ก็แบรนด์ปกติแล้วส่วนใหญ่เป็นมือสอง100 กว่าบาท ในรายการเนี่ยก็ใส่มาอย่างเงี้ย1,000 กว่าบาท 1,250 ไม่ต้องไปใส่อะไรที่ไปโชว์เขาว่าฉันรวยหนาฉันรวยหนา เพราะฉะนั้นการอวดรวยดีไหมมันก็เป็นความชอบของเขาไม่ได้ผิด โลกใบนี้ไม่มีใครชอบอะไรเหมือนกัน บางคนชอบนมใหญ่บางคนชอบตูดใหญ่บางคนชอบหำใหญ่บางคนชอบหำเอียงซ้าย มันก็แล้วแต่กรณีอ่ะแล้วส่วน เรื่องของการโฆษณาด้านหลังเนี่ยอาจารย์ไม่มีค่าใช้จ่ายนะอาจารย์ทำให้ฟรีๆเลย อยากจะช่วยลูกศิษย์ลูกหาอยากให้เขาได้มีเงิน ไปผ่อนแบงก์ไปใช้หนี้บ้างจะได้หายใจหายคอขึ้น เพราะบางสิ่งมาอยากถามอาจารย์แล้วมึงนี่ทำการกุศลดูดวงฟรีเหรอโน สิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้ทำเพื่อ เงิน ค่าน้ำยังต้องจ่าย ค่าไฟการนครประปานครหลวงยังต้องจ่าย ค่าเช่าบ้านก็ยังต้องจ่ายเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำอยู่ก็ทำเพื่อเงิน อาจารย์จะไม่ตอแหลว่าฉันทำเพื่อสังคมฉันทำเพื่อโลกฉันอยากให้โลกน่าอยู่แต่ตัวเองไม่มีจะแดกอันเนี้ยตอแหล อาจารย์บอกเลยฮะอย่ามีความเชื่อว่าฉันทำให้ตัวเองมีมากพอตัวเองแข็งแรงก่อนที่จะไปอุ้มคนป่วยถ้าเราป่วยการเงินอยู่ไม่มีทางช่วยเหลือใครได้ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันช่วยกันได้เพราะอะไรมันไม่มีต้นทุน อาจารย์ก็แค่พูดแล้วก็เอารูปมาลงตามนี้เลยแสงคุณแสงตะวันอยากกินหน่อไม้คุณแสงตะวันเลยอยากจะไปฝากลูกฝากหลานฝากญาติพี่น้อง หน่อไม้คุณแสงตะวันหรืออยากจะเรียนภาษาฝรั่งก็ครูชลลี่เนี่ยตามนี้เลยเบอร์โทรศัพท์ ตามนี้ แล้วหลายๆท่าน เพิ่งเริ่มต่อแตะต่อแตะอยากจะเดี๋ยวอาจารย์จะเดี๋ยวค่อยขายกระเป๋าช่วยลูกศิษย์ก่อนนะว่านก่อนอันเนี้ยอย่างที่อาจารย์บอกไม่มีค่าใช้จ่ายถึงแม้ว่าอาจารย์จะทำเพื่อเงินแต่บางครั้งก็ต้องบอกว่าเงินก็ไม่ใช่ จะต้องทุกอย่างจะต้องมีผลตอบแทนเสมอ แต่ก็ต้องยอมรับความจริงว่าก็มีลูกศิษย์ลูกหาจัดน้ำจิ้มให้อาจารย์นะ อยากจะทำป้ายก็ ชมรัฐป้ายโฆษณาครบวงจรโทรไปถามในเรื่องของรายละเอียดตามนี้นะหรือบางท่านอาจจะกำลังอยากจะปรับหน้าหนูอยากจะมี หนูอยากจะดูดีขึ้นอาจารย์ เอาที่เหมาะกับเราอย่าไปบ้าเกาหลีอย่าไปบ้าฝรั่งมากต้องดูหน้าเราด้วยดูหนังหน้าด้วยที่รักขานะแล้วก็ดู character ของคุณหมอด้วยถ้าคุณหมอมีคลาสมีระดับก็เอาตามนั้นแต่ถ้าไปเจอหมอโอ้โหเหี้ย หมอแม่งหน้าเหมือนงิ้วหน้าเราจะกลายเป็นเหมือนหมอก็คือหน้างิ้ว อยากจะไปผ่าตาทำตาให้มันดูสวยขึ้นมีเสน่ห์ขึ้นก็คุณหมอการนะแพทย์หญิงทิติการ โทรไปตามนี้ไปดูก่อนไปถามรายละเอียดกันก่อนอันนี้เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ทั้งหมดนะหรืออยากจะไปกินแบบอิ่มหนำสำราญก็สตาร์ชาบู 188 บาทอิ่มไม่อั้นที่ราคา แล้วก็ฝากไว้นิดนึงสำหรับธนสินการยางอยู่หลังบิ๊กซีสะพานควาย อ่ะ เนื้อแดดเดียวคุณทองขาวฝากไว้นิดนึง สำหรับร้านบูไทยสาขาเยอรมนีท่านใด ที่อยู่ประเทศเยอรมนีแล้วอยากจะทำงานไทยมาสซาจก็เกี่ยวเรื่องการนวด แต่นวดมีหลายระดับนะนวดธรรมดานวดแข้งนวดขานวดแล้วก็ไปถามรายละเอียด ติดต่อไปที่คุณเล็ก นะเบอร์โทรศัพท์ตามนี้ กินฟรี นอนฟรีอยู่ฟรี ภาษีจ่ายเอง แต่ต้องมีเอกสารถูกต้องตามกฎหมายในการอยู่อาศัยณประเทศเยอรมนีแล้วกฎสำคัญ กฎข้อที่หนึ่ง ห้ามยืมตังเจ้าของร้าน เด็ดขาด เพราะทุกครั้งที่เกิดการยืมตังโทรมาหาอาจารย์เลยปรึกษาเลยอาจารย์หนูจะตายหาวเนี่ย แกบอกแกใจจะขาดทุกครั้งที่ถูกยืมสตังค์ ไม่ต้องยืมไม่มีตังค์เป็นไงเรื่องใครเรื่องของมึง แล้วถามว่าตอนที่ให้เขายืมไปแล้วเขาไม่จ่าย แล้วไงไม่จ่ายก็เรื่องของมึงเพราะมึงไม่จ่ายกู ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปด้วย ไม่ใช่หน้าที่เรา ให้เลยให้ไปเลยไม่ต้องให้ยืม ไม่ต้องมึงเอาไปเลยเฮียถือว่าเป็นชาติที่แล้วนะก่อกรรมก่อเวรกันมาไม่ต้องมาคืนก็ได้ ยืม500,000อ่ะมึงเอาไป550แล้วกัน อะไรพวกนี้เอา เดี๋ยวอาจารย์จะขายของแล้วนะ ท่านใดอยากจะเปลี่ยนฐานะทางการเงินให้เริ่มจากการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์เป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแบบนี้รุ่นนี้ 13,900 เป็นการตัดเย็บแบบใช้มือแบบแบรนด์ใหญ่ๆที่มันขายหลักแสน
กระเป๋าสตางค์สุพิชยา เสริมดวงเรียกทรัพย์ ยิ่งถือยิ่งปัง ยิ่งใช้ยิ่งรวย ธุรกิจราบรื่น เรียกลาภเก็บเงิน
หลักล้านเหมือนกันนะนายช่างระดับประเทศเป็นคนตัดเย็บให้เรา กระเป๋าสุพิชยาส่วนรุ่นพรีเมียมนะรุ่นพรีเมียมก็คือแบบไหนอาจารย์แบบนี้นะรุ่นพรีเมียมเขาเรียกว่าหนังอย่างดี นะหนังอย่างดีเลยเนี่ย ดูมืออาจารย์เนี่ยเขาเรียกว่าใหญ่ใส่แบงค์ออยโลเนี่ยสบายนอนเหยียดยาวเลยแล้วเขาอยากจะอยู่กับเรานานๆรุ่นนี้ 29,700 ซิปรูดได้ นี่ เนี่ยซิปรูดได้นี่แล้วก็รูดอย่างนี้ได้ แล้วถามว่าอาจารย์เทพปลุกเสกมาหรือยัง เดี๋ยวแม่งก็จะไปขัดคออาจารย์เบียร์นะเพราะฉะนั้นอาจารย์เบียร์เขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งแหละอาจารย์บอกเลยเขาไม่ได้คิดร้ายกับใครเขาก็ว่าไปตามภาษาที่เขาได้เรียนมาแล้วเขาก็เป็นคนตาเถนยายชีหรือว่าเถนตรงนะเพราะฉะนั้นถามว่าอาจารย์ปลุกเสกมาหรือยัง อาจารย์ไปขอพรกับพระมาแล้ว นะ แล้วธนบัตรที่อาจารย์ใส่ไว้เนี่ยก็เขาเรียกว่าไปขอพรมาแล้วเป็นแบงค์ขวัญถุงให้ แล้วมีหลายๆท่านมีปัญหาในเรื่องของการใช้กระเป๋าครั้งแรกไม่มั่นใจอาจารย์ไม่รู้ว่าจะดูดซับจริงหรือเปล่าจำไว้ว่า เงินทองจะวิ่งเข้าหาคนที่ใส่ใจมันเท่านั้น นะเป็นแบบนี้เลยแล้วทำไมคนรวยถึงทำอะไรก็รวยทำอะไรก็รวย ทำไมเขาถึงกลายเป็นคนเรียกทรัพย์เพราะเขาไม่ดูถูกเงินเขาเคารพเงิน อาจารย์มีเหรียญเจอเหรียญกระหลึงเนี่ยทุกครั้งที่เจอเงินนะอาจารย์บอกจะมีข่าวดีสำหรับอาจารย์ประจำเลย บางท่านอาจจะมีความเชื่อว่าได้เงินและทุกขลาภสำหรับอาจารย์นะกูโชคลาภ หนังสือเล่มนี้เปลี่ยนความเชื่อของอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อ ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวอาจารย์หาเงินแสนแรกในช่วงปีเดียวนะหลังจากเชื่อในเรื่องของกระเป๋าทรงยาว คุณคำดาบอกว่าให้ซื้อกระเป๋าสตางค์ทรงยาว ให้กับตัวเองเพราะนี่คือที่อยู่อาศัยของเงิน ถึงแม้ว่าเราจะใช้จ่ายไปแล้วเงินทองไปแล้วแต่สุดท้ายเขาจะหาวิธีกลับมาหาเราแล้วชวนพวกพ้องมาอยู่กับเราด้วยในกระเป๋า แต่อย่าลืมเรื่องของกฎคูณ200หมายความว่า กระเป๋าสตางค์ยิ่งแพงยิ่งดี ให้เขาซื้อของดีๆเขาอยู่ไปเลย กระเป๋าสตางค์ทรงยาวมีรูปทรงที่ดีต่ออะไรต่อธนบัตรแล้วการใช้กระเป๋าอย่าเอาอะไรไปใส่ให้ตุงอย่าไปทำให้กระเป๋าเสียทรงใส่เฉพาะบัตรกับแบงค์ เหรียญถ้ามีความเชื่อว่าเป็นขวัญกระเป๋าขวัญถุงเงินใส่ได้ แล้วการใช้กระเป๋าครั้งแรกให้รูดซิปออก อาจารย์เทพมึงนี่ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยเปิดกระเป๋ายังไงก็ต้องรูดซิปแต่การที่เราจะเอาแบงค์ใส่เนี่ยอาจารย์บอกเลย ขอให้หันไปทางเดียวกันนะไปในรูปแบบนี้ใส่ไว้ในกระเป๋าแบงค์พันยิ่งใหม่ยิ่งดีแบงค์500ยิ่งใหม่ยิ่งดีครั้งแรกขอให้เป็นแบงค์ใหม่ นะเขาเรียกว่าเป็นสิริมงคลแล้วใส่ไปในทางเดียวกันแบบนี้ แล้วทำวันไหนถึงจะเป็นมงคลอาจารย์เป็นสิริมงคลน่ะ วันเกิดเรา อย่าไปมีความเชื่อว่าวันอังคารมันจะเหนื่อยขนาดนู้นขนาดนี้มันก็มีความเป็นไปได้ นะเพราะฉะนั้นวันเกิดเราดีที่สุดอาจารย์เกิดวันศุกร์ทำวันศุกร์ หลังจากเอาเงินใส่แล้ววันแรกเลยที่ได้ กระเป๋าสตางค์มาอาจารย์ก็ตั้งนะโมของอาจารย์สวดมนต์ไป แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์การขอสิ่งที่เราต้องการจริงๆ นะ แล้วอาจารย์ก็มีความรู้สึก ขั้นเนื้อขั้นหัวใจในเรื่องของการพูดเป็นภาษาไทยเพราะบางครั้งก็ไม่ทราบได้ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟังภาษาไทยรู้เรื่องหรือเปล่า เข้าใจหรือเปล่าก็เลยส่งเป็นภาพไปเลยส่งเป็นภาพยนตร์ไปเลยสิ่งที่ผมต้องการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่ผมต้องการคือแบบนี้นะรถสีนี้เลยใกล้เคียงก็ได้ คล้ายๆก็ได้แต่ ไม่เอาสีสดใสไม่เอาไม่ชอบสีตุ่นๆสีแบบอาจารย์ก็ส่งเป็นแคตตาล็อกไปเลย แต่งตัวแบบไหนเสื้อผ้าแบบไหนรถที่กำลังขับอยู่ยี่ห้ออะไรอยู่หน้าเราแล้วคนที่นั่งอยู่คือใครบ้างขอทุกสิ่งทุกอย่าง เงินที่จะขึ้นมาอยู่หน้าบัญชีเรากี่หลักค่อยๆเห็นค่อยๆเห็นแต่ต้องมีความเป็นไปได้ด้วย นะ อาจารย์เทพแล้วทำไมกระเป๋ามึงเนี่ยราคา 20,000 กว่าบาทขายพ่อให้แม่มึงเหรอ 29,700 รุ่นพรีเมียม ราคาขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมานั่งเถียงกัน ถ้าตราบใดที่กระเป๋าราคาหลักแสนหลักล้านยังมีอยู่บนโลกใบนี้แล้วการตัดเย็บแม่งก็เอามาบนโลกนี่แหละ หนังวัวแม่งก็หนังวัวไม่หนังวัวมาจากดาวอื่น หนังไทยหนังไม่ใช่หนังในโลกเราไปเนี่ย ฮะแล้วส่วนเรื่องการตัดเย็บเป็นงานเย็บมือเป็นงาน handmade ด้ายที่เห็นเนี่ยที่ใช้กันเนี่ยอาจารย์บอกเลยอาจารย์รับประกันตลอดชีวิตการใช้งานนะ กระเป๋าเนี่ยได้ใช้แล้วเริ่มโทรมเริ่มอะไรมันก็คือตามสภาพเหมือนรถเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกมันมีความเสื่อม ได้อย่างดีเป็นใยผ้าไหมอย่างดี จากประเทศญี่ปุ่นเอามาเย็บให้เรามันมีความแข็งแรง หลังจากนั้น นะหลังจากที่ขอพรเสร็จแล้วให้เอาไปวางไว้ตรงตำแหน่งของอาจารย์เนี่ยจะไปวางไว้ตรงตำแหน่งการเงินนะเพราะอาจารย์ก็รู้ว่าตำแหน่งการเงินของเราอยู่ตรงไหนในเรื่องของฮวงจุ้ยถ้าใครไม่มีความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยก็เอาไปวางไว้ที่ห้องพระ หรือว่า หิ้งพระก็ได้อันนี้ถือว่าเป็นมงคลหมด หลังจากนั้นถ้ามีโอกาสครบ3 วันแล้วก็เอามาใช้ปกติแล้วถ้ามีโอกาสไปขอพรกับพระที่เรา พ่อแม่ก็ได้แม่ขอพรหน่อยนะเอากระเป๋าตังค์ขอแบบเงินวิ่งเข้าหาเน้นๆนะแม่นะเพราะอาจารย์บอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากอาจารย์บอกเลยว่าการที่เราดูแล เงินทองของเราเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์สำหรับอาจารย์นะนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาจารย์เชื่อเราทำหน้าที่ของเรากระเป๋าสตางค์ทำหน้าที่ของกระเป๋ารวย ฝากไว้หนึ่งรุ่นรุ่นเรนูอเล็กซานเดอร์ 59,700 อ่ะว่ากันเช่นนี้รุ่นนี้อาจารย์บอกเลยใช้แล้วเอาเหอะนะ ต่อให้แบรนด์ระดับเป็นแสนเป็นล้านช่างแม่งไม่สนแต่รุ่นนี้เขาเรียกว่าคลาสสิกตลอดกาล ใช้เสร็จส่งให้ลูกส่งให้หลานไปอีกไง ภายภาคหน้าหลังจากที่เราตายไปแล้วมูลค่าแม่งอาจจะเป็นพันล้านก็ได้ใครจะไปรู้ เพราะฉะนั้น 59,700 เป็นราคาที่ เขาเรียกว่าน่ารัก อ่ะไอ้ไข่ละหันมาไว้ไข่ไอ้ไข่ ถามตัว เดี๋ยวทำบุญกัน เดือนหน้าเปิดเทอมไอ้ไข่ ก็ทำให้ไม่ถูกต้องไอ้เหี้ยมันจะได้ฝึกการเป็นระเบียบ สมัยก่อนกูก็คิดอะแต่กูพอกูมาคิดกลับมาว่าไอ้เหี้ยความเป็นระเบียบมันสำคัญว่ะทำไมทหารมันต้องตัดผมทรงนี้เพื่อให้มันอยู่ ในร่องในรอย กูก็อยากให้พวกมึงหล่อแหละแต่ก็อดทนหน่อยเรียนจบไอ้ไข่ กูว่าโดนก้อนไอ้เหี้ยสมัยก่อนอะก้อนกูเพี้ยนหมดอะ889 889จากไอ้เจ้าไข่ โดนก้อนหัวนะสิกูว่า อายชิบหายเลยแล้วตอนนั้นเพิ่งหัดจีบผู้หญิงด้วยอยากมีเมียกูอยากได้เมียมอต้นน่ะ ประถมกูก็เริ่มแล้วกูก็เริ่มมีความอยากและหิว หิวก็หาย อุ้ย มันเป็นเรื่องสัญชาตญาณไว้ใคร ศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาที่ยากนะกูจะบอกให้ มันเราต้องไปกดความอยากของเราอะความหิวของร่างกายอะ พระพุทธเจ้าเขาผ่านมาหมดแล้ว อย่างกูเนี่ยกูบอกเลยกูบวชไม่ได้กูเป็นคนเดียว3 คนพี่น้องกูบวชไม่ได้เพราะกูท่องไม่ได้ บาปกูหนา โอ้โหจะให้กูเลิกปี้ไอ้ใครชาติหน้าเหอะไอ้เหี้ยอ่ะเดี๋ยวเข้าเรื่องของสะพานบุญ สะพานบุญเพื่อพี่น้องผู้พิการท่านใดอยากจะร่วมบุญมหาบุญมหากุศลก็ตามนี้เลยอาจารย์จะนำเงินบุญเนี่ยไปซื้อรถวีลแชร์ครั้งที่แล้วเนี่ยซื้อไป40 คัน ใช้เงินไป 120,000 บาท นะค่าส่งค่าโน่นค่านี่ก็มีอยู่แต่ก็ไม่ได้เยอะอันไหนประหยัดได้อาจารย์ประหยัดอาจารย์ถือว่าตรงนี้เป็นเงินของพวกเราอะไรประหยัดได้ประหยัดตามนี้เลยเบอร์โทรศัพท์นี้ นะแล้วตอนนี้ยอดยังคงเหลืออยู่ที่ 149,418 บาทจุด39 สตางค์ใครอยากจะร่วมบุญก็ร่วมกันอ้าวอาจารย์เอาแค่นี้แล้วกันที่ละขา